สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการประคองใจค่ะ เป็นรายการที่ผู้ที่ติดตามครูอ้อมีความไม่สบายใจ แล้วก็เขียนส่งข้อความมาหาครูอ้อทางไลน์นะคะ มาเล่าถึงความทุกข์ใจความไม่สบายใจ แล้วก็อยากให้ครูอ้อช่วยประคองใจให้ วันนี้ครูอ้อจะพูดถึงวิธีการลดความเครียดละกันค่ะ เพราะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายท่านพูดถึงความเครียดนะคะ เครียดเนื่องจากว่าชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็ปรับตัวไม่ทันนะคะ ทีนี้ครูอ้อก็ขออนุญาตให้ 6 วิธีในการลดความเครียดเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ถามตัวเองก่อนว่าตอนนี้เรามีความเครียดอยู่ในระดับมากแค่ไหนแล้วนะคะนะทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเริ่มเครียดเนี่ยต้องฝึกที่จะเรียนรู้ว่าตอนนี้ตอบตัวเองให้ได้ว่าเรากำลังเครียดเรื่องอะไรนะคะ อันนี้ตอบตัวเองให้ได้ก่อน ถามตัวเองค่ะว่าไอ้ปัญหาแบบนี้นะคะ หรือความรู้สึกแบบนี้มันเคยเกิดขึ้นไหม อย่างเช่นรู้สึกไม่พอใจ รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นในชีวิตไหม คำตอบครูอ้อว่าไอ้ความไม่ได้ดั่งใจ มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้เสมอ ถูกไหมคะ เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนเรื่องไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งใหม่ แต่แค่เปลี่ยนเรื่องค่ะนะคะ ทีนี้ลองมาคิดดูซิว่า แทนที่เราจะไปคิดว่าทำไมถึงต้องเกิดแบบนี้ ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ ทำไม ทำไม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือปวดหัวค่ะ ตอนนี้เลย ตอบตัวเองค่ะว่า how อย่างไร แล้วเราจะทำอย่างไร ทำยังไงให้สถานการณ์มันดีขึ้น เราต้องตั้งจิตแบบนี้นะคะ นะ เพราะฉะนั้นไปคิดว่าทำไมฉันผิดอะไร อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรคิด สิ่งที่ควรคิดก็คือ แล้วเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้แล้ว เราจะทำมันยังไงดีนะคะ จากนั้นลองมองดูว่าอะไรที่เราทำแล้วมันจะเป็นโอกาส ฝึกที่จะมองหาโอกาสในความยากลำบากค่ะนะคะ ซึ่งแสดงว่าเราเริ่มจดจ่อแล้วถูกไหมคะ แทนที่เราจะไปจดจ่อกับความไม่สบายใจกับปัญหาก้อนโต เราเริ่มมองหาโอกาสในปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ จากนั้นแล้วเนี่ยก็พยายามคิดว่าถ้าเราทำแบบเนี้ยเราลองวางแผนดู จดจ่อกับสิ่งที่เราจะได้รับ จดจ่อกับเป้าหมายนะคะ จดจ่อกับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีที่เราจะเกิดขึ้นอย่างมีกำลังใจค่ะนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยลดความเครียดได้ดี ถ้าคุณภาพการนอนหลับของเรา นอนหลับไม่ดี อันเนี้ยมันจะทำให้เรามีความเครียด จงหลับให้สนิทนะคะ แล้วฝึกเรียนรู้อยู่กับปัจจุบัน ฝึกอยู่กับลมหายใจ ก่อนนอนนะคะ ทำสมาธิก่อนนอน หรือว่าเอามือวางไว้ที่ท้อง แล้วเวลาที่เราหายใจเข้าก็รู้ว่าท้องของเรามันพอง หายใจออกก็รู้ว่าท้องของเรามันยุบลง เอาแค่นี้พอนะคะ หรืออาจจะเปิดเพลงแบบเบาๆ ซึ่งเป็นเพลงปรับคลื่นสมองให้เราผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ สิ่งที่สำคัญเวลาที่เราเครียด หาคนคุยค่ะ คนที่ใช่นะ ไม่ใช่เป็นคนมีพิษมาคุยกับเรานะคะ หาคนที่มีพลังบวก คนที่ช่วยที่คุยแล้วเรารู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ นี่เป็นวิธีการง่ายๆ เวลาที่เราลดความเครียด ครูอ้อเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆท่านค่ะ ที่มีความเครียด แล้วก็เขียนมาให้ครูอ้อช่วยประคองใจค่ะ สวัสดีค่ะ